สวัสดีครับ มาดูอนันตโชคแบบเล่มกันนะครับผม อนันตโชคแบบเล่มอันนี้งวดที่แล้วนะ งวดที่แล้วไม่เข้านะทุกคน จับคู่ไม่เข้าแต่เลขเด่นเราเข้านะครับ นี่นะครับ ใครที่รออ่ะ นี่เลย หน้าจอไม่ใช่ หน้าปกนะครับ ดูให้เต็มๆนะ หน้าปกคลิปมาหน้าปกใน หนังสือนะครับ เห็นนั่นนะ เรามาดูไอ้นี่กันเลย ข้างในข้างใน วันนี้งวดที่แล้วนะทุกคน อันนี้ของงวดที่แล้วนี่ แล้วก็สุกข้าวนะทุกคนนะ แล้วเข้าสองห้า ไม่มีสองสองเข้าสองห้า นี่ดาวพระศุกร์ แล้วก็ ตรงนี้นะหน้าที่สองนะครับทุกคนนะ ดูนะ ตรงนี้เข้านะครับงวดที่แล้วนี่เข้าสองห้า อันนี้หลุดนะครับแปดเก้า ไม่มีสองสี่ หนึ่งเจ็ดไม่เข้า นี่เข้าเลขเด่นห้า นะ อันนี้ นี่อาจารย์พิชิตชัย แล้วก็แจ็คพอต ตรงนี้ไม่เข้านะครับตรงนี้แปดเก้านะนี่ก็ไม่เข้านี่ไม่เข้า ที่เข้าเข้าตรงนี้นะแจ็คพอตนะ อ่า ไอ้ที่รอ ขึ้นมาหน่อย เห็นไหมทุกคน แจ็คพอต ไอ้ที่รอตรงนี้นะขาดไป ไม่ต้องเทียบแล้วนะทุกคนนะ แอดจะไม่เทียบเทียบมัน ช้านะ ส่วนตรงนี้งวดที่แล้ว ตรงนี้นะ อาจารย์สุชาติก็ไม่เข้านะทุกคนนะ อาจารย์เกิดไกลก็ไม่เข้าที่แล้ว เขาแค่เลขเด่นนะ ให้สามห้าสองมา ที่อยากให้ทุกคนติดตามก็ตรงนี้ครับหลักสิบเนี่ยครับ มันเข้าทุกงวดนะครับทุกคน หนึ่งสองห้าหกแปดนะครับแล้วก็เก้า ทั้งหมดก็หกสิบหางนะครับทุกคน เพราะว่านี่มันเน้นมาตรงๆนะ งวดที่แล้วเข้าทั้งบนและล่างนะ สองสองกับห้าสองเออ เอาเอาชุดเต็มตรงนี้เลยนะทุกคนนะ อ๋อเดี๋ยว ผมจะเทียบให้ดูนะทุกคนนะ เทียบกับอันโน้น หลักสิบ หลักสิบอันนี้ก็เดินดีนะ เพราะฉะนั้นมันชนกัน หนึ่งสอง ห้าหก โอ้ชนกันหมดเลยทุกคนนะ ตัดออกไม่ได้เลยครับ ไม่มีตัวตัดเลย <laughs> ตัวตัดของเอสมีมี มีอันเดียวนะ หนึ่งสามเก้านะทุกคนนะ หนึ่งสามเก้า มันก็ตัดตัดได้เยอะอยู่นะทุกคนนะ อันไหนไม่มีไม่หนึ่งไม่มีสามไม่มีเก้าก็ตัดทิ้งได้ หนึ่งสองสามสี่ สามสิบสอง ประมาณสามสิบสองหาง เดี๋ยวว่างๆค่อยมาเทียบเอา ครับ ตรงนี้งวดที่แล้ว เข้านะครับตรงนี้เข้าห้าสองนะ ตรงนี้นะ งวดที่แล้วให้แปดกับสองมาเอาแปดห้ามา จับคู่เข้าแปดสอง นิมิตนำโชคงวดที่แล้วหลักร้อยหลักสิบเข้านะ ในที่เข้ามีตรงนี้งวดที่แล้ว ห้าสอง นะ นางฟ้านางฟ้างวดที่แล้วเข้าห้าสองนะทุกคนนะ นางฟ้าปุยซับ นะ วันนี้ให้แปดกับสามมานะงวดที่แล้วหนึ่งห้า สรุปเลขเด่นงวดที่แล้วเข้าห้าสองนะทุกคน มีใครตามหรือเปล่าไม่รู้ เชียนอู อันนี้ไม่ใช่ เชียนอูงวดที่แล้วเข้าเด่นสองนะทุกคน ส่วน อันอื่นหลุดหมด นะ ที่แล้ว บางทีถ้าเราเทียบมันก็จะงง นี่ไม่เทียบนะทุกคนนะ งวดใหม่ไปเลย ตรงนี้งวดที่แล้วเขาเล็กเด่นห้าแปดห้าห้าสอง อย่ามองข้ามงวดที่แล้วหลุดนะ เข้า งวดก่อน สี่หนึ่งห้า งวดที่แล้วหลุดเลย นี่นะทุกคน ร้อยสิบหน่วยงวดที่แล้วเข้านะครับทุกคน ตรงนี้นะถ้าจับคู่นะงวดที่แล้วเข้าตรงๆสองห้าสอง แต่ตรงนี้หลุด ว่างวดนี้หนึ่งจะมา ตรงนี้ มิสเตอร์ มิสเตอร์มันนี่งวดที่แล้วเข้าห้าสองเด้อ นี่มิสเตอร์มันนี่ อยู่นี่นะ งวดที่แล้วเข้าห้าสอง อันนี้ก็เข้าห้าสอง แคปหน้าจอเลยนะครับทุกคนนะ วันนี้ฝ่ามือมีสี่เก้านะทุกคนนะ งวดที่แล้วมีหนึ่งหกไม่เข้า นี่ผมอยากให้ทุกคนตามตรงนี้นะ เจ็ดเก้าต้องมาหนึ่งตัวสี่สองต้องมาหนึ่งตัวนะ งวดที่แล้วล่างหลุด บนเข้าเข้าห้า บนกองเงินเนี่ย ตรงนี้เข้าสองห้าที่แล้ว ตรงนี้ก็เข้าห้าสองตรงๆแต่ล่างไม่เข้า เรามาดูอันนี้ก่อน นี่ เลขแปดทิศ อันนี้ของงวดที่แล้วครับ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วเข้าเลขเด่นอย่างเดียวนะเลขแปดทิศ ไม่มีจับคู่ไม่เข้านะ นี่ก็เหมือนกันเข้าเลขเด่น นี่จับคู่เข้าห้าสอง นะ ส่วนเจ้าอื่นก็หลุดนะ อันนี้งวดนี้ครับ ใครรอ แคปหน้าจอเลย ส่วนข้างล่าง งวดที่แล้ว อันนี้ไม่เข้านะงวดที่แล้ว นี่ก็ไม่เข้าเข้าแค่เลขเด่นเนาะ ไม่เข้าเลขเด่นสอง เศรษฐีหลุด สาริกาเข้านะสาริกาลิ้นทอง อ่า ไอ้ที่รอ มาแคปหน้าจอไป อันนี้ อันนี้ตรงนี้เมื่อที่แล้วเข้าห้าสอง นะ อาจารย์สมานเข้าแค่เลขเด่นนะ จับคู่ไม่เข้า นี่ก็เหมือนกันนี่ก็ไม่เข้านี่ก็เข้าแค่เลขเด่น นะ เข้าเลขเด่น ตรงนี้หลุด นี่ก็หลุดนะ เลขเงินล้านงวดที่แล้วหลุด ส่วน ไอ้ นี่อาจารย์อะไรเนี่ย เลขลับมหัศจรรย์ เข้าสอง นะ จับคู่ไม่มีสองห้าห้าสองนะครับทุกคนอันนี้ เด่นมีห้าสองนะ อาจารย์เด็ด ประมาณนี้ อันนี้แนวทางของวันนี้ครับ นี่แปดงวดนี้ให้แปดนะ นี่หกเก้านะงวดนี้ อาจารย์สมานหนึ่งสองเจ็ดแปด ส่วนตรงนี้ ไปเรื่อยๆเลยเนี่ย อ่าให้เลขเงินล้าน แคปหน้าจอเลยนะ แล้วก็นี่เลขต้องมี เป็นหกเจ็ดแล้วก็สี่หนึ่งนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้แอดขอจบเพียงแค่นี้นะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปเนาะ สวัสดีครับผม